สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโมจิชาเขียวชิซึโอกะนะครับตรงนี้นะครับก็เขียนด้วยนะครับว่า 100% Import Tea from Japan นะครับก็คือใช้ชาเขียว 100% นะครับจากญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างนะครับก็แต่ก่อนกินนะครับอันนี้เขามีคำเตือนนะครับก็สำหรับผู้ที่แพ้นะครับนมไข่ธัญพืชที่มีกลูเทนผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองนะครับงาถั่วลิสงและก็ถั่วเปลือกแข็งนะครับอันนี้คือข้อมูลของผู้แพ้อาหารนะครับดังนั้นใครแพ้อาหารกลุ่มนี้นะครับเลี่ยงกินตัวนี้นะจ๊ะจะได้ไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับให้ชาเขียวนะครับมา 0.4% นะจ๊ะที่เขาบอกว่าชาเขียวจากญี่ปุ่นอ่ะ 0.4% และส่วนในแป้งโมจิได้มา 43% นะครับมาเดี๋ยวชิมกันเลยจ้าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตานตาน เดี๋ยวก่อน อย่างแรกนะจ๊ะ อุ้ย เดี๋ยว เข้าใจนะครับว่านี่รูปเพื่อการโฆษณานะดูดินี่ โอ้ไม่เป็นไรครับก็รูปเพื่อการโฆษณาจะไปว่าเขา มาอยากมา ก็ไม่มีกลิ่นชาเขียวมานะมาคราวนี้เดี๋ยวชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ โอเคครับ กินหมดแล้วคราวนี้ดูรสชาติได้ เขาบอกนะ อย่างแรกนะครับก็อย่างที่เห็นนะจ๊ะ ความประทับใจแรกไม่ค่อยมีนะครับขนาดต่างกันเวลากัดกินเข้าไปเห็นไหมครับคือเขียวมันก็แบบไม่เขียวอย่างเงี้ยมันก็เขียวแบบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เขียวอย่างนี้ แต่นะครับรสชาติ โมจิเขาทำดีมากนุ่มนิ่มนะครับสองรสชาติของ ไอติมชาเขียว เกือบได้อะเกือบได้คือที่ว่าเกือบได้เพราะอะไรครับคือมันอยากให้มีความเข้มข้นของชาเขียวมากกว่านี้แต่ถามว่าเบสพื้นเขาทำดีไหมเขาทำดีนะคือว่าอะไรครับมีความเป็นชาเขียวแล้วก็ไม่หวานคือถ้าเกิดเป็นแบบอะไรเจ้าหน่อมน้ำทั่วไปนะครับเขาจะทำแบบชาเขียวมีรสหวานๆเฮ้ยไอ้นี่ได้แบบชาเขียวแบบญี่ปุ่นค่อนข้างจะดีนะคือว่าได้รสชาติชาเขียวแล้วก็ไม่ค่อยหวานซึ่งเฮ้ยดีมากแต่อยากได้ความเข้มข้นอีกนิดนึงอ่ะนะครับอยากได้ความเข้มข้นอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดเทียบในราคา20 บาทถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับราคาให้ผ่านเลยนะเพียงแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้ความเข้มข้นของชาเขียวนิดนึงจะดีมากครับดังนั้นเนี่ยใครนะครับชอบกินกัดเนี่ยแล้วเจอแบบผ่านโมจิแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับเจอไอติมแบบชาเขียวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยหวานก็โอเคนะใครชอบกินหวานคุณอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้ใหญ่แล้วจะไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่แล้วขาดอย่างเดียวเสียอย่างเดียวถ้าเกิดรสชาติชาเขียวมันเข้มข้นมากกว่านี้ก็ดีนะครับโอเคครับเรื่องจากการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ